มาแล้วทุกคนต้องบอกว่าเป็นข่าวฮอตข่าวฮิตในช่วงนี้ ซื้อประกันสุขภาพทั้งทีทำไมต้องมีส่วนร่วมจ่ายหรือว่า Copayment คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมจะมาบอกทุกคนว่า มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขอะไรบ้างทำไมถึงต้องมี Copayment ต้องบอกว่าในอดีตที่ผ่านมามีการเคลมเยอะมาก การเคลมจากผู้คนที่เจ็บป่วยอะไรเล็กๆนะก็ไปหาหมอ มันเลยเกิดส่งผลกระทบว่าในปีถัดมาปุ๊บเนี่ยถูกยกเลิกกรมธรรม์นี่คือเหตุผลหนึ่งคือเป็นการรักษาแบบไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ หรือในเรื่องของอีกคนหนึ่งกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งปุ๊บเนี่ย ไม่ค่อยได้ไปหาหมอซื้อประกันนะแต่ไม่ค่อยได้ไปหาหมอ แต่มีการถูกชาร์จเบี้ยเพราะเขากินเป็นภาพรวมไงครับจากบริษัทนั้นๆเขาเลยหารค่าเฉลี่ยว่าโอเคมีการเคลมเยอะเราขอปรับค่าเบี้ยประกันแล้วกัน แต่ว่ามีการแจ้งเตือนล่วงหน้าว่านะครับว่าเราขอปรับเพิ่มเบี้ยเนื่องจากว่ามีการเคลมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพเด็กประกันสุขภาพผู้ใหญ่มีการเคลมเยอะเราเลยมีการเพิ่มเบี้ยเห็นไหมครับเกิดผลกระทบทั้งหมด ดังนั้นในเรื่องของบริษัทประกันชีวิตในประเทศไทยตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกวันที่เกิดขึ้นจะถูกนับมารวมในเรื่องของอัตราการเคลมไปนำรวมในเรื่องของการมีส่วนร่วมจ่ายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไม่ใช่ปีนี้นะ ซื้อปีนี้มาดูเรื่องของการเคลมปีนี้เป็นไงบ้าง ถ้ากฎเกณฑ์เงื่อนไขเข้าเงื่อนไขในเรื่องของ สาม กรณี มีส่วนร่วมจ่ายในปีหน้า มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขอะไรบ้างกรณีแรกครับ ถ้าเรามีการเจ็บป่วยไปหาหมอด้วยอาการของ Simple Disease หรือว่ากรณีการเจ็บป่วยเล็กน้อย สามครั้งขึ้นไป หรือว่าอัตราการเคลมเนี่ยมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอัตราเบี้ยที่ชำระไปนะครับ จะต้องถูกมีส่วนร่วมจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างครับนาย A เนี่ยไปหาหมอทั้งหมด สาม ครั้ง ครั้งแรก หนึ่งหมื่น บาท ครั้งสอง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ครั้งสาม สองหมื่น บาท สาม ครั้งรวมกันนะครับ คิดเป็น สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยต่อปีคือ สองหมื่น บาทที่นาย A เนี่ยชำระเข้าไปในปีหน้าเตรียมตัวมีส่วนร่วมจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ กรณีที่สองครับ การเจ็บป่วยโรคทั่วไปที่ไม่รวมโรคร้ายแรงและการผ่าตัดใหญ่ ย้ำนะครับว่ากรณีการเจ็บป่วยโรคทั่วไปไม่ได้รวมโรคร้ายแรงและการผ่าตัดใหญ่สามครั้งขึ้นไปหรือว่าอัตราการเคลมเกิน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยที่ชำระไป ยกตัวอย่างใน B นะครับ ซื้อเบี้ยประกัน สองหมื่น บาทต่อปีมีการเคลมนะครับ สามครั้ง ครั้งแรก สามหมื่น สองหมื่นห้าพัน และ สามหมื่น บาท รวมกันเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยที่ชำระไป ดังนั้นในเรื่องของการเคลมปีนี้จะถูกนำไปคิดในปีหน้าสำหรับการมีส่วนร่วมจ่ายหรือ Copayment อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที กรณีที่สามครับ ยกตัวอย่างของคนที่เคลมเยอะมากเจ็บป่วย เอ อาร์ อะไรเข้าไปหาหมอทั้ง Simple Disease หรือว่าเป็นการเจ็บป่วยทั่วไป หรือว่าการผ่าตัดใหญ่แล้วก็ที่ไม่ใช่ขออภัยเป็นการเจ็บป่วยทั่วไปที่ไม่ได้รวมเรื่องของการผ่าตัดใหญ่หรือโรคร้ายแรง เคลมสองกรณีที่หนึ่งกับสองรวมกันเยอะมากเป็น หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าครับ เตรียมตัวไว้เลยครับ เราจะได้สิทธิพิเศษการมีส่วนร่วมจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้สำหรับลูกค้าที่ซื้อกรมธรรม์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ข่าวดีคือ เราสามารถซื้อได้ก่อนที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ติดต่อตัวแทนใกล้บ้านนะครับเอาล่ะ Simple Disease คืออะไร Simple Disease ผมขอแปะข้อมูลจากสมาคมประกันชีวิตไทยเนี่ยให้กับทุกคนได้เห็น Simple Disease เป็นอาการไม่รุนแรงรักษาง่ายหายได้เองพบได้บ่อยตัวอย่างเช่น การเจ็บป่วยเล็กน้อยวิงเวียนศีรษะไข้ไม่ระบุสาเหตุปวดหัวติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนไข้หวัดใหญ่ภูมิแพ้กล้ามเนื้ออักเสบท้องเสียโรคกระเพาะอาหารอักเสบและกรดไหลย้อนนี่คือตัวอย่างในเรื่องของตัว Simple Disease หรือว่าการเจ็บป่วยทั่วไปที่ไม่จำเป็นต้อง admit นั่นเอง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของประกันสุขภาพที่ต้องมีส่วนร่วมจ่ายหรือว่า Copayment มีคำถามครับ เออ เนี่ยปีนี้พี่ไม่ค่อยเคลมเลยนะ แล้วปีหน้าเขาจะคิดในเรื่องของส่วนร่วมจ่ายของเราไหม ถ้าในปีนี้เราเคลมต่ำกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่หนึ่ง หรือในกรณีที่สอง ต่ำกว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ไม่เข้าเงื่อนไขในเรื่องของการมีส่วนร่วมจ่ายในปีหน้า หรือเรามีการเคลมน้อยกว่าในกรณีที่หนึ่ง หรือสองรวมกันอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าต่ำกว่านี้เราไม่ต้องกังวลในเรื่องของการมีส่วนร่วมจ่ายในปีหน้า แต่ถ้าปีนี้เราเคลมเยอะมาก ในปีนี้เราเคลมเยอะมาก แต่ปีหน้าเราเคลมน้อย ไม่เข้ากฎเกณฑ์เงื่อนไขก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่เข้ากฎเกณฑ์เงื่อนไขลักษณะนี้ใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการมีส่วนร่วมจ่ายในปีถัดไปครับ เขาจะคิดเป็นปีต่อปี แล้วในเรื่องของการ จะรู้ได้ไงว่าเราจะต้องมีเข้ากฎเกณฑ์เงื่อนไขไหม ไม่ต้องกังวลครับ ก่อนที่จะครบกำหนดชำระเบี้ย สิบห้า วันล่วงหน้า ทุกบริษัทประกันเนี่ยเขาจะส่งในเรื่องของเอกสารจดหมายไปให้กับทุกท่านว่า ของเราเนี่ยในปีหน้าการรักษาในปีหน้าทุกๆการรักษาเนี่ยจะเข้ากฎเกณฑ์เงื่อนไขการมีส่วนร่วมจ่าย เราก็รู้แล้วหน้าที่ของเราคือจะต่อประกันสุขภาพเล่มนั้น หรือจะไม่ต่อขึ้นอยู่กับพวกเรา แต่ว่าสำหรับผมแล้ว ถ้ามีการแจ้งเตือนนะ ผมต่อนะ เพราะว่าในปีหน้าเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจ็บปวดในเรื่องของอะไรบ้าง อย่างน้อยเนี่ยก็คือรักษาไว้ว่าว่าเราเนี่ย <laughs> จะต้องมีการเคลมไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ หรือว่าการเคลมเนี่ย อัตราส่วนสัดส่วนนะครับต้องน้อยกว่าในเรื่องของเบี้ยที่เราไม่ไม่เกินที่โควต้าที่เขาที่เขากำหนดไว้แล้วกันนะครับ อย่างที่ผมสรุปมาตอนก่อนหน้านี้ไปย้อนดู แล้วก็ในเรื่องของเอ่อข้อดีนะครับมีอะไรบ้าง ข้อดีคืออัตราเบี้ยจะถูกกว่าเบี้ยประกันที่เคยได้ซื้อมาครับสำหรับข่าวดีคือสำหรับใครที่มีประกันสุขภาพอยู่แล้ว ไม่เข้ากฎเกณฑ์เงื่อนไขการมีส่วนร่วมจ่ายหรือว่า Copayment นะครับนั่นหมายความว่าคนที่มีประกันสุขภาพอยู่แล้ว เป็นกรมธรรม์ที่ออกคุ้มครองอนุมัติก่อนวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่เข้าเงื่อนไขในเรื่องของการมีส่วนร่วมจ่ายหรือว่า Copayment ในเรื่องของโรคร้ายแรงหรือว่าการผ่าตัดใหญ่ในปีนี้ไม่ได้นำไปรวม ไม่ได้นำไปเข้าเงื่อนไขการมีส่วนร่วมจ่ายนะ เนื่องจากว่าในปีนี้ถ้าใครมีการผ่าตัดใหญ่หรือว่ารักษาตัวในเรื่องของตัวโรคร้ายแรง ไม่เข้ากฎเกณฑ์เงื่อนไขการมีส่วนร่วมจ่ายนะ โชคดีครับ ถ้าใครแบบไม่ใช่โชคดีสิโชคร้าย ถ้าเกิดต้องไปผ่าตัดใหญ่หรือว่าโรคแรง แต่ว่ายังมีความโชคดีอยู่คือไม่สามารถนำไปรวมในเรื่องของเข้ากฎเกณฑ์เงื่อนไขการมีส่วนร่วมจ่ายได้ โรคร้ายแรงมีอะไรบ้าง ผมขอยกตัวอย่างโรคที่คนไทยเป็นกันเยอะ แล้วก็ใช้เงินรักษาเยอะ แล้วก็จากไปกันเยอะมาก นั่นคือเรื่องของตัวโรคร้ายแรงต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของตัวโรคมะเร็งนะครับ ระยะลุกลาม ตาบอด โรคกล้ามเนื้อหัวใจ ตับวาย ข้อมูลนี้จากสมาคม ประกันชีวิตไทยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ทุกคนได้อ่านสำหรับใครที่ต้องการสไลด์นี้มีทั้งหมด เจ็ด หน้า เดี๋ยวผมจะส่งให้เป็นไฟล์ภาพหรือไฟล์ พี ดี เอฟ โทรมาหาผมครับที่เบอร์ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอหรือว่า add LINE มาหาผมครับเดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลไปให้นะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยโทรมาหาได้เลยนะไม่ต้องต้องเกรงใจกัน รักษาสุขภาพจะดีกว่าจะได้ไม่ต้องการเคลมแต่ว่าการมีประกันสุขภาพติดตัวเนี่ยเราอุ่นใจอย่างแน่นอนอยู่ที่กับทุกคนว่าจะเลือกซื้อประกันเนี่ยก่อนวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือซื้อหลังวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่าคลิปนี้ ผมอัดวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมยังมีเวลาเดือนกว่านะในเรื่องของการซื้อประกันสุขภาพแพ็กเกจไหนก็แล้วแต่ที่เหมาะสมตามความต้องการของทุกคน อย่างที่บอกเขาว่าการไม่มีโรคเป็นละอามาเสิร์ตแต่ว่าถ้าเจ็บป่วยปุ๊บเนี่ยมีประกันสุขภาพอุ่นใจได้อย่างแน่นอน เจอกันที่การมีสุขภาพแข็งแรงดีมีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ